EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ 4 โมงเย็นกับอีก 25 นาทีขอบคุณของคุณผู้ฟังนะคะ ที่ส่องหลังของอ้อมผ่านแอปพลิเคชัน A-Time ฟังฟินแล้วก็ลุ้นว่า พี่อ้อมคะพี่อ้อมเตรียมลมมาหรือเปล่าคะพี่กวงคะทุกคนมีความเป็นห่วงทางคนแถบนี้ ทางเราก็เป็นห่วงคนแถบนั้น ฝนที่ตกอยู่ทางโน้นหนาวถึงคนทางนี้ ตรงไหนฝนตกแล้วบ้างคุณผู้ฟังบอกมาหน่อยนะคะ จะได้รู้พี่กวงส่องนี้ว่าตกปะสุขุมวิท
ตรงนู้นน่ะตกฝั่งนู้นน่ะ
ฝนที่ตกอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ฝั่งใช่
ตรงไหนพระราม 1เหรอคะ
น่าจะแถวๆนั้น
แถวนั้นปะคะ
ใช่ครับ
สาทรอะไรอย่างงี้ป่ะคุณผู้ฟังรบกวนบอกหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าชาวเราชาว
อาใช่มืดเลยอะ
EFM ของเราก็อยู่ในหลายที่เหมือนกัน ชั่วโมงที่แล้วเราคุยกันเรื่องของ การตั้งชื่อสุนัข
ครับ
ซึ่งขอบคุณมากเดี๋ยวอ้อมจะทวนชื่อเพลงเมื่อกี้อีกทีหนึ่งชื่อสุนัขในการตั้งชื่อสุนัขก็น่าเอ็นดูมีคุณผู้ฟังตั้งอะไร น้องหมาตัวแรกเพราะวันนี้เป็นวันสุนัขโลกนะคะคุณผู้ฟังเราก็จะอินกับเรื่องสุนัขนิดหน่อย น้องหมาตัวแรกชื่ออะไรชื่อเบคอน
อือฮึ
เนื่องจากที่บ้านทำหมูหวานหมูฝอยว่ะ เอาไปทำเป็นหมูหวานให้ใครกินหรือยังก่อนไม่ใช่อะเนอะเพราะชื่อเบคอนไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
เป็นตัวผู้จะตั้งหมูหวานก็ดูไม่แมนอ๋อก็เลยชื่อเบคอนไอ้เขาก็ตั้งว่าแบบนี้ใช่ไหมแล้วก็ได้ใหม่ตัวหนึ่งชื่อบ้าจ่าง
อืม อือฮึ
บ้านเรานี่กินอาหารนะเนี่ยเราเนี่ยเนื่องจากอยากให้เป็นบอใบไม้เหมือนกัน
อ๋อ
อ๋อแล้วช่วงนั้นที่บ้านทำกุนเชียงในบ้าจ่างมันก็จะมีกุนเชียงอยู่ด้วยก็เลยใช้ชื่อนี้ตอนนี้ที่บ้านยังทำอยู่ไหมคะ <laughs> ที่ถามไม่ใช่อะไรอ่ะขอชิม <laughs> แต่กินบ้าจ่างแล้วทำไมมันปวดหัว อ้อมกินบ้าจ่างแล้วอ้อมปวดหัว มันเป็นความเชื่อผิดๆของอ้อมปะ มันใส่ไอ้นั่นไอ้เหลืองๆอะแปะก๊วย
แปะก๊วยอืม
หรือเปล่าแปะก๊วยเป็นของดีนะ
อือฮึใช่ครับ
กินแล้วบีบสมองไม่เหมาะกับอ้อม <laughs> แล้วมีคุณผู้ฟังบางคนบอกว่า ตั้งชื่อน้องหมาว่าอะไรนะ มีคนจำอ้อมได้ด้วยว่าพี่อ้อมเคยตั้งชื่อผีเสื้อค้างคาวถูกไหมคะถูกค่ะ มันไล่ลาอ้อมไปแล้ว มีชื่อ เคยเลี้ยง2ตัวชื่อโจกับดิกกี้แต่เป็นคนเลี้ยงหมาแล้วไม่รุ่งเลี้ยงที่ไรตายทุกทีของอ้อมเนี่ยเลี้ยงหมาเสียหมาค่ะหมาไม่ตายแต่เสียหมาเลย แล้วก็มีอีกคนนึงตั้งชื่อว่าดาวน์โหลด
อือฮึ
กะว่าตัวต่อไปจะตั้งชื่อว่า delete
อืม
น่าเอ็นดู
เป็นสายไซเบอร์ <chuckles>
แล้วถ้าเกิดอีกวันหนึ่งแล้วเราไม่เอ็นดูอีกตัวหนึ่งที่จะให้อยู่ในเซตเนี้ย
อือฮึ
ดาวน์โหลดแล้ว delete แล้ว แล้วมันอีกชื่อหนึ่งที่มันเหมาะกับพวกดาวน์โหลดและ delete คืออะไรเขวี้ยงทิ้งเหรอ
หรือตั้งชื่อว่าน้องรีไซเคิลบิน
แล้วสุดท้ายก็เรียกบินเฉยๆเพราะสั้นดีอะไรเงี้ยเหรอป้าโทนะคะอ่ะ ถ้าจะไม่ผิดคุณผู้ฟังคุณหญิงหญิงไงไหนบอกรายงานสภาพอากาศมาหน่อยสิคุณน่ะอยู่แถวนั้นน่ะ ไหนบอกมาสักนิดหนึ่งนะคะหลังจากเดี๋ยวอ้อมต้องทวนก่อนว่าเพลงอะไรบ้างที่อ้อมเล่นไปอันดับที่18ค่ะมองจากดาวอังคารก็รู้นะคะก็รู้แหละว่าตอนนี้มองจากดาวไหนก็ฟ้าประเทศนี้มืดเหลือเกินนะคะอันดับที่18แล้วต่อกันที่คิดถึงแต่เอาใจลงไปเล่นสุลุปกาตาปะเฮ How to Love แล้วปิดท้ายที่ Pink Venom นะคะกับ Blackpink เรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้ก็เดินทางไป
มีกา
อเมริกานะคะถามว่าทำไมรู้นอนไม่หลับ นั่งดูไป ถามว่าดูอะไร แชร์ลิสอย่างนี้นะ
อืม
หรือว่าดู เจลิสไป
อืม
ก็นั่งไถดูกันไปว่าเขาเดินใน airport เป็นยังไงงุ้งงิงงุ้งงิง
คุณเป็นบลิงก์อะว่างั้นเถอะ
กว้างกว้าง <laughs> กว้างอย่าพูดอย่างนี้เราเนี่ยอย่าพูดเดี๋ยวคนอื่นเขาตกใจ หน้าไม่ให้ในการดูอะไรแบบนี้เลย
เป็นไรเลย
แต่ใจนี่แบบว่า
อืม
รู้ว่าใจรักเลยนะ
อือหือ
ถามว่าเขาผักมีงานกี่เรื่องกี่อะไรที่สารคดีหรืออะไรถามอีกนิดเดียวจะบอกช็อตได้อยู่แล้วบ้าบอเนอะคือคนเราบางทีเราอย่าตัดสินคนที่ภายนอก
อืม
ใช่ป่ะคะถ้าตัดสินปุ๊บจบเลย
ถูกครับ อืม
เพราะหน้าอย่างนี้เนี่ยจริงๆควรจะชอบอะไรก่อน ไม่หน้าก็ไม่ได้เข้าวัดด้วยนะ หน้านี่หาเรื่องชาวบ้านเขาไปได้เปื่อยหน้าเหมาะกับแบบเล่าข่าวบางประเภทด้วยซ้ำข่าว
คุณน่าจะเป็นพวกแฟนคลับไททศมิตรอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึงบางทีก็ลองกับเขาได้เหมือนกันล่าสุดมีคุณผู้ฟังบอกว่าพี่อ้อมเห็นข่าวนี้หรือเปล่าน่ากลัวจังเลยอันนี้ดูเหมาะกับอ้อม
ครับ
เหมาะกับคุณผู้ฟังหลายคนโดยเฉพาะผู้หญิงที่อยู่คนเดียวหรือของแบบนี้ผู้ชายที่อยู่คนเดียวก็เหมาะนะคะเพราะถึงเวลาแล้วเนี่ย
อืม อืมอืม
มันไม่เข้าใครออกใครจริงๆถ้าเราได้ข่าวนะคะที่มี พี่น้องสองคนใช่ไหมว่าน้องหายออกจากบ้านใช่ไหม
ใช่ครับ
ปรากฏว่าติดอยู่ใน
ห้องน้ำอืม
ห้องน้ำ และปรากฏว่าการติดอยู่ในห้องน้ำวันนั้นเป็นวันที่ไม่ได้ถือมือถือเข้าไป
อืม
และติดอยู่3วันต้องบริโภคน้ำก๊อกเพื่อประทังชีวิตคุณผู้ฟังเนี่ยถึงที่สุดคนเรามันก็ต้องน้ำก๊อกอ่ะ
น้ำประปาใช่ ใช่ครับ
แต่จริงๆน้ำก๊อกมันก็พอกินได้ถ้าไม่ได้กินเอาเป็นเอาตายอ่ะมันกินให้มันแบบมีน้ำหล่อลื่นไหลอยู่ในร่างกายก่อนแล้วก็เอาครีมอ่ะหรืออะไรเงี้ยมาเขียน
พอทานได้ใช่ครับ อืม เขียนเหมือนคำสั่งไว้
เหมือนแบบสั่งเสียไว้อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็ต้องใช้สติมากเลยนะและถามว่าออกมาไม่ได้เหรอพอคุณผู้ฟังเวลาลิฟต์ไม่ใช่ไอ้ลูกบิดอ่ะ
ครับ
มันล็อกหรือมันหล่นอ่ะมันไม่ใช่ว่ามันจะมีแรง
อืม
และทุบได้นะเพราะบางคนอย่าลืมว่าประตูบ้านของบางคนประตูห้องน้ำบางคนเป็นไม้
ครับ อืมบางคนเป็นพลาสติก
บางคนเป็นพลาสติก
อืม
บางเขาเรียกว่าวัสดุที่ทำมันไม่เหมือนกันแล้วมันก็ความหนาแน่นแน่นหนาของตัวกุญแจตัวลูกบิดอ่ะคุณภาพมากน้อยไม่เท่ากันและที่สำคัญแรงของเราที่อยู่ข้างในอ่ะ
อ่าใช่
มันได้หรือเปล่าบางทีบางคนเลือดตกยางออกเลยนะพอทุบหรือเตะหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมีหลายอย่างซึ่งเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้วันเดียวอ้อมอ่านข้อความอันหนึ่งแล้วเจอแบบอ่านข่าวอะไรไม่รู้ว่า
อืม
มีคุณผู้หญิงคนหนึ่งเขาติดอยู่ในห้องน้ำแล้วเขาบอกเลยว่าวิทย์แบบเขาติดอยู่นานมากแล้วเขาตกใจมากสิ่งที่เขารู้เลยว่าตอนนี้สิ่งที่จะช่วยเขาได้อะในห้องน้ำควรเตรียมอะไร
ครับ อืม
อ้อมขอโทษที่อ้อมไม่ได้เอ่ยชื่อก็อ้างถึงนะคะเพราะอ้อมจำไม่ได้จริงๆแต่มันเป็นชุดความรู้ที่อ้อมจะเก็บเอาไว้เขาบอกให้เตรียมค้อนทิ้งไว้ในใต้ซิงค์ค่ะ ค้อนไม่ต้องใหญ่มากก็ได้คุณผู้ฟังตั้งเอาไว้ใต้ซิงค์หลบๆเอาไว้เพื่อที่ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเอาตัวค้อนอ่ะทุบทุบทุบ ก็คือปิดตาหน่อยแล้วกันมันจะได้ไม่กระเด็นแต่อย่างน้อยมีค้อนอ่ะทุบอ่ะอันนี้ว่าเป็นการป้องกันที่ดีนะ
อืม
เผื่อเตรียมเอาไว้สำหรับการแก้ไขเป็นการเตรียมเพื่อถ้าเกิดอะไรขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของการป้องกันไง
อืม ใช่
เพราะอะไรเราเดาไม่ได้เมื่อกี้ก็คุยกับกวงว่าหรือเปลี่ยนเป็นไอ้กลอนที่ล็อกแบบล็อกการแบบขัดๆอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรวะไม่กรอนอ่ะเขาเรียก
เดี๋ยวก็กรอนประตูแหละอืม
กรอนแบบแข็ง
อืมใช่
เอาว่ามันก็ดีแต่ถ้าสมมติเราล็อกข้างใน
อืมแล้วเราเป็นอะไรอืม
คนข้างนอกอ่ะก็เข้ามาไม่ได้อาจจะถูกไหมฮะ
ใช่ อืมใช่
แต่คนข้างในจะ control ทุกอย่างได้ไง
ถูกต้อง
มันก็ยากจริงๆนะมันแล้วแต่เลย
อืม แล้วแต่เคสแล้วแต่นะ
คุณผู้ฟังเอาว่าการที่เราพกมือถือไว้อะครั้งเนี้ย พกแล้วก็เอาเข้าไปเถอะ
ใช่
เป็นครั้งที่ไม่ใช่เอาเข้าไปนั่งเล่น
อืม
เล่นเสร็จแบตหมดเว้ยอ่ะสมมติเอาเข้าไปอ่ะเล่นเสร็จแบตหมดพอแบตหมดไม่เป็นไรไอตอนแบตหมดปกติไม่เป็นไรแล้ววันนั้นลูกบิดใช้ไม่ได้
อืม เล่นจนแบตหมดก็ไม่ไหว อืม ต้องใช้ขึ้นมาอย่างนี้
อย่าเล่นจนแบตหมด
อืม
จริงๆนะคือนั่งในห้องน้ำแล้วนั่งจนแบบแบตหมดอ่ะแล้วถ้าเกิดลูกบิดใช้ไม่ได้อ่ะ
อืม
เราจะนั่งบ่นกับตัวเองว่าอะไรรู้ป่ะไม่น่าให้เล่นจนหมดเลย อ่ะใช่ปะล่ะเพราะฉะนั้นโทรศัพท์ที่มันไปกับเราทุกที่เอามันไปเข้าห้องน้ำค่ะแต่ไม่ได้เอามันไปเพื่อเข้าไปคุย
ก็ อืม
กันความไม่ปลอดภัยที่มันจะเกิดขึ้นเราไม่มีทางรู้หรอกว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเพราะอย่างที่ผ่านมาที่เป็นข่าวเนี่ยก็ไม่มีใครคาดการณ์ไว้ก่อนเอาว่าเย็นนี้เราไปซื้อคอนกันเถอะค่ะ
EFM Fandom.